สรุป หนังสือ กินกบตัวนั้นซะ ของ ไบรอัน เทรซี่ ความจริงเกี่ยวกับกบ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า หากสิ่งแรกที่คุณทำในตอนเช้าของวันคือการกินกบตัวเป็นๆหนึ่งตัว คุณจะผ่านวันนั้นไปได้อย่างสบาย เพราะคุณรู้แล้วว่านั่นมันจะเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนั้น กบในที่นี้คืองานที่สำคัญที่สุดและมีขนาดใหญ่ที่สุด ถ้าคุณไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ก็เป็นไปได้มากกว่า คุณจะผัดผ่อนมันออกไปก่อน รวมถึงเป็นงานที่อาจส่งผลดีอย่างใหญ่หลวงต่อสถานะและชีวิตของคุณในขณะนั้น กฎข้อที่หนึ่งของการกินกบ ถ้าคุณจะต้องกินกบสองตัว ให้เลือกกินกบตัวที่น่าเกลียดที่สุดก่อน นี่คือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะบอกว่าหากคุณมีงานสำคัญรออยู่สองอย่าง ก็ให้เริ่มต้นจากงานที่ใหญ่ ยาก และสำคัญที่สุดก่อน จงสร้างวินัยให้ตัวเองลงมือทำทันที และเพียรพยายามทำต่อไปจนกว่าจะสำเร็จลุล่วง แล้วจึงค่อยหันกลับไปทำสิ่งอื่น กฎข้อที่สองของการกินกบ หากคุณต้องการกินกบตัวเป็นๆ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะนั่งมองมันนานๆ ลงมือทำทันที การศึกษาวิจัยครั้งแล้วครั้งเล่าในกลุ่มคนที่มีรายได้สูง และได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วพบว่า การมุ่งเน้นที่การลงมือทำเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นและชัดเจนที่สุด ซึ่งจะปรากฏให้เห็นทุกเรื่องที่พวกเขาทำ คนที่มีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ คือคนที่กระโจนเข้าใส่งานสำคัญสำคัญ และสร้างวินัยให้กับตัวเอง จดจ่อกับการทำงานนั้นอย่างแน่วแน่ จนสำเร็จลุล่วง พัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จ นิสัยที่คุณค่อยๆบ่มเพาะขึ้นมา จะเป็นตัวตัดสินชี้ขาดความสำเร็จในชีวิต และหน้าที่การงานของคุณ การจัดลำดับความสำคัญ การเลิกผัดวันประกันพรุ่ง และการลงมือทำ สิ่งที่สำคัญที่สุด ถือเป็นทักษะอย่างหนึ่ง ดังนั้นคุณจึงเรียนรู้นิสัยเหล่านี้ได้จากการฝึกฝนและการทำซ้ำๆ จนกระทั่งฝังแน่นเข้าไปในจิตใต้สำนึก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมอย่างถาวร และเมื่อกลายเป็นนิสัยแล้ว เราก็ย่อมทำมันได้อย่างง่ายดาย และเป็นไปโดยอัตโนมัติ เริ่มต้นและทำงานสำคัญไปจนสำเร็จลุล่วงนั้นให้ผลตอบแทนทันทีและส่งผลต่อเนื่องไปในอนาคต มันจะทำให้คุณรู้สึกดี มีความสุข และรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะ เพราะคุณถูกออกแบบมาทั้งทางร่างกายและจิตใจ เมื่อใดที่คุณทำงานสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ สำคัญมากหรือสำคัญน้อยก็ตาม คุณจะสัมผัสได้ถึงพลัง ความกระตือรือร้น และความภาคภูมิใจที่พุ่งสูงขึ้น ยิ่งนานวัน อันนั้นก็จะมีความสำคัญมาก คุณก็จะยิ่งรู้สึกมีความสุข มั่นใจ และมีพลังงานมากขึ้น ไม่ว่าจะกับตัวคุณเอง หรือโลกรอบตัวคุณก็ตาม ฝึกตัวเองให้เสพติดสิ่งดีๆ นี่อาจจะเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ คุณสามารถฝึกตัวเองให้เสพติดสิ่งดีๆ อย่างสารเอนโดรฟิน หรือ ไม่ก็เสพติดความชัดเจน ความมั่นใจ และความสามารถที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณฝึกฝนจนเสพติดเป็นนิสัยแล้ว คุณก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนชีวิตให้เริ่มต้นและทำงานในสิ่งที่สำคัญให้สำเร็จอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัว ไม่มีทางลัด คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าต่อไปนี้บ้างไหม บนถนนสายหนึ่งในนครนิวยอร์ก ผู้ชายกำลังหลงทาง ถามนักดนตรีคนหนึ่งว่าจะไปถึงคาร์เนกีฮอลล์ไปได้อย่างไร นักดนตรีคนนั้นบอกว่า ฝึกซ้อม ฝึกซ้อม แล้วก็ฝึกซ้อม การฝึกซ้อมคือกุญแจสำคัญในการพัฒนาทักษะทุกอย่าง โชคดีที่สมองของคนเราก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ ยิ่งเราใช้มันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่ง และมีพลังงานมากขึ้นเท่านั้น หากคุณฝึกซ้อมมากพอคุณก็จะย่อมเรียนรู้พฤติกรรม หรือสร้างนิสัยใดๆ ก็ตามที่คุณปรารถนาได้อย่างแน่นอน คุณสมบัติสามอย่างของการสร้างนิสัยใหม่ คุณจำเป็นจะต้องมีคุณสมบัติสามอย่าง เพื่อสร้างนิสัยในการจดจ่อและมีสมาธิ ได้แก่การตัดสินใจ การสร้างวินัย และความมุ่งมั่น ก่อนอื่นจะตัดสินใจ จะสร้างนิสัยในการทำงานที่สำคัญให้เสร็จ จากนั้นวินัยให้ตนเองฝึกฝนหลักการต่างๆ ที่กำลังจะเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ และสุดท้าย ความมุ่งมั่นผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ จนกระทั่งนิสัยดังกล่าวฝังแน่นและกลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณไปอย่างถาวร การนึกภาพตัวเองอย่างที่อยากจะเป็น ถ้าคุณอยากเร่งความเร็วในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ทำงานได้มากและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม คุณก็ต้องหมั่นคิดถึงรางวัลและประโยชน์ที่จะได้รับ การลงมือทำอย่างฉับไวและแน่วแน่ ให้ลองนึกภาพตัวเองว่าเป็นคนประเภทที่ทำงานสำคัญได้เสร็จอย่างรวดเร็วและยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เนื่องจากภาพที่คุณมองตัวเองส่งผลต่อพฤติกรรมของคุณ ดังนั้นจงนึกภาพตัวเองแบบที่คุณอยากให้เป็นในอนาคต เพราะภาพที่คุณมองตัวเองจะกำหนดพฤติกรรมที่คุณแสดงออกมา ทักษะนิสัยและความสามารถที่เป็นสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้โดยไม่มีขีดจำกัดเมื่อคุณฝึกตัวเองและทำซ้ำๆ เลิกผัดวันประกันพรุ่ง และทำงานที่สำคัญที่สุดให้สำเร็จโดยเร็ว ชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงานของคุณก็จะก้าวหน้า ก็แค่กินกบตัวนั้นซะ สรุปข้อที่หนึ่ง การจัดโต๊ะก่อนที่จะตัดสินใจว่ากบตัวไหนเป็นกบของคุณและลงมือกินมัน คุณต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่คุณต้องการเอาชนะ หลังจากตัดสินใจได้แล้ว อย่าลืมจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร โดยจัดลำดับความสำคัญก่อนหลัง กำหนดเส้นตายในการทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ และลงมือทำตามแผนนั้นทันที ขั้นตอนที่หนึ่ง หยิบกระดาษเปล่าขึ้นมาหนึ่งแผ่น แล้วเขียนเป้าหมายสิบอย่างที่คุณอยากทำให้สำเร็จในปีหน้า โดยเขียนให้เหมือนกับว่าเวลาหนึ่งปีที่ได้ผ่านไปแล้ว และเป้าหมายเหล่านั้นกลายเป็นความจริง ในตอนนี้ เขียนประโยคให้อยู่ในรูปปัจจุบัน ใช้คำพูดในแง่บวก และใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณยอมรับและรับรู้ในทันที ตัวอย่างเช่น คุณอาจเขียนว่า ฉันได้รับเงินเดือน ฉันได้รับเงินเดือน คูณ ดอลลาร์ต่อปี หรือ ฉันมีน้ำหนักกี่กิโลกรัม หรือ ฉันมีรถรุ่นอะไร ขั้นตอนที่สอง ทบทวนเป้าหมายทั้งสิบอย่าง แล้วเลือกมาเพียงหนึ่งอย่างที่คุณคิดว่าน่าจะส่งผลดีต่อชีวิตของคุณมากที่สุด หากทำสำเร็จไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ให้เขียนมันลงไปบนกระดาษอีกแผ่น กำหนดเส้นตาย วางแผน ลงมือปฏิบัติ และทำอะไรบางอย่างทุกๆวันเพื่อให้ใกล้เป้าหมายมากขึ้น แค่ทำแบบฝึกหัดนี้เพียงอย่างเดียว ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้ว